ผ้าใยไผ่ Snow Owl นะคะ เขาออกมาทั้งเป็นผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ผ้าอ้อมผ้าห่อตัวให้กับเด็กทารกค่ะ คุณสมบัติของผ้าใยไผ่ Snow Owl นะคะ คือตัวเนื้อผ้าเขาจะนุ่มบางเบา แล้วก็ระบายอากาศได้ดีค่ะ ที่สำคัญเนื้อผ้าใยไผ่จะป้องกันการสะสมของแบคทีเรีย จึงเหมาะกับเด็กอ่อนนะคะ เพราะว่าจะไม่ทำให้เกิดภูมิแพ้แล้วก็ใช้ได้ดีกับผิวหนังที่บอบบางของทารกค่ะ เรามาดูขนาดแรกกันก่อนนะคะ ขนาดแรกจะเป็นผ้าเช็ดหน้านะคะ ขนาด 11 คูณ 11 นิ้วก็คือตัวที่โชว์นี้นะคะ อันนี้สามารถใช้เป็นผ้าอาบน้ำสำหรับน้องทารกนะคะได้เลย เพราะว่านุ่มสบายแล้วก็แห้งเร็วค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณแม่ยังสามารถใช้เป็นผ้าเช็ดหน้าให้น้องไปโรงเรียน หรือเป็นผ้าเช็ดปากให้น้องเวลาทานอาหารก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผ้าอ้อมค่ะ ขนาด 30 คูณ 30 นิ้วนะคะ ในแพ็คจะมี 4 ชิ้นค่ะ อันนี้เหมาะเป็นผ้าพาดบ่าหรือว่าผ้าอ้อมเด็กนะคะ หรือว่าคุณแม่จะใช้คลุมรถเข็นก็ได้ค่ะ ส่วนขนาดสุดท้ายนะคะเป็นแพ็ค 2 ชิ้นค่ะ อันนี้ขนาด 40 คูณ 40 นิ้วนะคะ เหมาะสำหรับเป็นผ้าห่อตัวค่ะ ทั้งหมดจะมี 3 สีให้เลือกนะคะ ขาว ชมพู แล้วก็ฟ้าค่ะ